สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปทุกท่านครับวันนี้ตุลาคมแล้วนะครับเปิดหัว ต้นเดือนตุลาคมครับกับโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับกับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับต้องบอกว่าเข้มข้นมากนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เลยไปไล่เรียงจากโปรแกรมฟุตบอลทั้งหมดและมีสามคู่นะครับที่น่าสนใจแยกออกมาเป็นสามทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปค่ำคืนวันนี้ชอบเหมือนกันตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้เปิดใจมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับมาโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ยเกมคู่แรกครับเป็นตัวแทนนะครับจากเยอรมนีครับอย่างดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของตัวแทนจากสเปนอย่างแอตแลนติกบิลเบานั่นเองครับแน่นอนครับคู่นี้นะครับเขาหยิบยกและมองว่าเกมในบ้านของดอร์ทมุนด์ครับวันนี้ดูดีกว่าเงื่อนไขคือบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮแล้วไปดูเจ้าถิ่นอย่างดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับถือว่าผลงานจากช่วงห้าเกมที่ผ่านมายอดเยี่ยมใช้ได้ครับไร้พ่ายตลอดระยะเวลาห้าเกมเสมอหนึ่งและเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมส่วนทีมเยือนอย่างแอตแลนติกบิลเบาประสบปัญหาในทีมเยอะพอสมควรครับส่งผลทำให้ผลงานของพวกเขาแย่เสียเหลือเกินนะครับหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมในห้าเกมหลังสุดดีที่สุดคือเสมอหนึ่งเกมเท่านั้นแถมวันนี้รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยนะครับจากภาพรวมเห็นชัดเจนครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่ดีกว่าและวันนี้เล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเองแถมในเรื่องของกระแสครับวันนี้มีการเปิดขึ้นมาและปรับไหลขึ้นมาเนี่ยถึงหนึ่งระดับค่อนข้างมีความน่าสนใจมากครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนัดแนะนำครับให้มองเจ้าถิ่นอย่างดอร์ทมุนด์มีโอกาสสูงมากครับที่พวกเขาจะเปิดบ้านและเอาชนะทีมเยือนอย่างแอตแลนติกบิลเบามองเจ้าถิ่นอย่างดอร์ทมุนด์ได้เลยครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ครับเป็นตัวแทนจากอังกฤษครับอย่างอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมครับต้อนรับผู้มาเยือนนะครับอย่างโอลิมปิกอสนั่นเองครับก็แน่นอนครับวันนี้นะครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยด้วยชื่อชั้นของลีกนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของมาตรฐานโดยรวมรวมไปถึงขุมกำลังและความได้เปรียบได้ในบ้านครับเขาจึงหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเองเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเอาง่ายๆครับวันนี้อย่างน้อยต้องชนะด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดสองเมล็ดยกสามเมล็ดครับถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมนะครับของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับอยากให้วัดใจเกมรับของโอลิมปิกอสมากกว่านะครับอย่างที่บอกครับอาร์เซนอลเองดีมากเนี่ยภาคเกมหลังสุดในทุกรายการชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนโอลิมปิกอสเองชนะสามเสมอสองจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่าด้วยเรื่องมาตรฐานของลีกเองเนี่ยลีกจากอังกฤษเองคุณภาพยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้เนี่ยยังเป็นเกมที่อาร์เซนอลได้เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมของตัวเองเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่า ในเรื่องของกระแสครับมีบางอย่างที่นัดติดใจอยู่นิดนึงคือแนวต้านเนี่ยมีการเปิดขึ้นมานะครับและปรับไหลลงหนึ่งระดับนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ชัดเจนเหมือนกันสำหรับเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลดีกว่าในทุกมิติก็จริงแต่วัดกันเรื่องของแนวต้านวันนี้ดูแล้วถ้าอาร์เซนอลจะชนะเต็มที่สองเมล็ดครับไม่ขาดถึงสามเมล็ดอย่างแน่นอนวัดใจเกมรับครับของทีมเยือนอย่างโอลิมปิกอสได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับถือว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์ครับในค่ำคืนวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยอดทีมจากสเปนครับอย่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านนะครับต้อนรับผู้มาเยือนเป็นตัวแทนจากฝรั่งเศสและก็เป็นยอดทีมจากฝรั่งเศสด้วยอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเองครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขาจิบชกและมองว่าเจ้าถิ่นครับอย่างบาร์เซโลนาค่ำคืนวันนี้ดูดีกว่าเงื่อนไขคือบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะรวดติดต่อกันมาถึงห้าเกมติดส่วน เป เอส เช ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการชนะสี่และหลุดแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับวันนี้ภาพรวมในเรื่องของผลงานเป็นมาตรฐานของบาร์เซโลนาที่ดีกว่าบวกกับความได้เปรียบที่เล่นในสเปนด้วยนะครับภาพรวมของขุมกำลังนะครับดูเหมือนบาร์เซโลนาจะสมบูรณ์กว่าวันนี้เช็คฟิตแค่ราฟินญาตัวเดียวครับข่าวดีคือไอ้หนูรามินยามาลตัวเก่งมีโอกาสกลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับตัวอื่นก็อยู่กันครบครับอย่างเรวานดอฟกี้แรดฟอร์ดดานิโอโมนะครับส่วน เป เอส เช ประสบปัญหาในเรื่องของขุมกำลังอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ไม่พร้อมลงสนามแน่ๆทางด้านของอุสมันเดมเบเล่นะครับแล้วก็ต้องเช็คฟิตโคราคิเลียอีกทีหนึ่งที่เหลืออยู่ก็เป็นพวก ทางด้านของบาโครานะครับก็ แม่เกมวันนี้มันปอนต่อปอนแล้วยังมองว่าความได้เปรียบอยู่ที่เกมในบ้านของบาร์เซโลนามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมองเจ้าถิ่นครับอย่างบาร์เซโลนามีโอกาสมากกว่าครับที่จะเปิดบ้านและเอาชนะเปแอสเชมองเจ้าถิ่นอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับสามทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้อย่าลืมครับเจอเจอกับนัดในชมรมนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัดมั่นคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ